เปิดไพ่ทำนายดวงชะตาชาวราศีสิงห์เดือนมีนาคม หกแปด เป็นคำทำนายแบบแรนดอมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความแม่นยำเฉพาะเจาะจงต้องใช้ร่วมกับวันเกิดและนักษัตริย์ปีเกิดเป็นสำคัญสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม เดี๋ยวย้อนไปดูบุคลิกลักษณะนิสัยสำคัญของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ คนราศีสิงห์สัญลักษณ์คือสิงโต ดาวเจ้าเรือนคือดวงอาทิตย์อยู่ในธาตุไฟ สังเกตลักษณะของสิงโตจะเป็นเจ้าป่านะ เรียกได้ว่าสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ จะมีความเชื่อมั่นมั่นใจ บางครั้งก็ชอบความสันโดษ แต่หากชอบเข้าสังคมในบางนักษัตริย์ปีเกิด ยังมีความเป็นผู้นำ มีความเชื่อมั่น มีของอะไรอยู่ในตัวเอง เป็นคนที่ดูแล้วมีความดื้อรั้น เป็นตัวของตัวเอง และมีอีโก้ มีกำแพงสูง บุคลิกสำคัญประการหนึ่งของคนราศีสิงห์เนี่ยสามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้ ด้วยความประสบการณ์หรือเจออะไรมาเป็นเลือดนักสู้นะ ก็จะมีประสบการณ์ที่ไม่สู้จะดีนัก มาเยียวยาตัวเองนะ เพื่อความสำเร็จสามารถยืนหยัดอยู่ได้ เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งในบรรดาหลายๆราศี เป็นผู้ชำนาญการนะ ผ่านความปวดร้าว เจ็บปวดอย่างโชคโชน มีนิสัยคล้ายกับหมาป่าเดียวดาย ก็คือว่าสังคมได้เข้าได้ดี มีประสบการณ์แล้วก็ทันคน ฉลาดไหวพริบ เล่ห์เหลี่ยมปฏิภาณได้ดี แต่หากได้อยู่คนเดียวแล้วก็จะมีความเป็นผู้นำ มีความเงียบสงบสยบเคลื่อนไหว มี passion มีเป้าหมายเหมือนดังธาตุไฟ หรือว่าดาวเจ้าเรือนที่เป็นดวงอาทิตย์มีพลังมุ่งมั่นร้อนแรง ซ่อนเร้นอยู่ภายใน จะมีการที่ทำอะไรหลายๆอย่าง มีความสามารถหลากหลาย ไม่ได้ยึดมั่นหรือยึดติดอะไรกับสิ่งเดียว หรือรายได้ทางเดียวนะ ก็อาจจะทำอะไรคู่กันไปนะ ราศีสิงห์ชอบความท้าทาย ชอบเอ่อประสบการณ์ใหม่ๆมีความดื้อรั้นในบางครั้ง อะไรที่ไม่จริงเนี่ยปฏิเสธหรือว่าเถียงจนหัวชนฝาได้ ยอมหักไม่ยอมงอนะ มุ่งมั่นยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องในเหตุผลของเขา คนธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะ มีเป้าหมาย passion หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ คนที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกมีพลัง ทำร่วมกับคนราศีสิงห์เนี่ยมันดูมีสปิริตนะ ชีวิตก็มีชีวิตชีวา ไม่ว่าการพูดจาบทสนทนานะจะมีอะไรที่น่าฟังหรือว่าน่าติดตามตลอดนะบางครั้งก็ดูเป็นคนดุดันโผงผางนะ ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนเป็นดาวอาทิตย์เนี่ย ก็จะมีความเจ้าอารมณ์บ้าง แต่เมื่อโกรธเนี่ยก็จะหายได้เร็วนะ หรือว่าปล่อยให้เขาหายเองนะ ด้วยความที่เอาเหตุผลมาลบล้าง ถ้าเป็นลักษณะทำงานเนี่ยต้องให้อาณาเขตพื้นที่เขานะ การสั่งงานหรือว่าบอกงานหรือว่าดีลงานรายละเอียดอะไรบางอย่างนะ มีการประชุมต้องให้ระยะเวลาชาวราศีสิงห์เนี่ย เอ่อ ได้ทำหรือว่าได้ประมวลผลนะ ให้เวลาในการคิดวิเคราะห์นะว่าไอ้ผลงานหรืออะไรที่ให้ทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อย่าไปเร้าอย่าไปเร่งนะ เพราะเขาเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการพื้นที่อาณาเขตส่วนตัว ถ้าไม่เร่งเนี่ยเขาจะทำงานผลงานหรือว่าการกระทำ action อะไรบางอย่างออกมาได้ดีเลยนะ ก็เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย ติดที่ว่าอย่าไปเร้าอย่าไปหรืออย่าไปเร่งนะ ไปในเรื่องของความรักความรักก็เช่นกันนะต้องการอาณาเขตหากมีแฟนเป็นคนราศีสิงห์เนี่ยพูดได้เลยว่าเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวอะไรบ้างนะก็อย่าไปกะเกณฑ์อะไรมากไม่ชอบคนเซาซีจู้จี้จุกจิก หรือถามนู่นถามนี่เช็คนู่นเช็คนี่นะด้านความรักอะคนราศีสิงห์เป็นคนที่เรียกว่ารักใครรักจริงนะแต่ติดที่ว่าไม่โรแมนติกเท่าไหร่แต่ก็บางนักษัตริย์ปีเกิดก็เป็นคนที่โรแมนติกทำอะไรก็เทศกาลสำคัญอะไรเขาก็จะไม่พลาดอยู่แล้วนะนี่ก็เป็นบุคลิกลักษณะนิสัยของผู้ที่เกิดราศีสิงห์สิ่งที่เฝ้ารอเฝ้าคอยจากโชคชะตาชะตาลิขิตกฎจักรวาลแรงดึงดูดการ manifest ทุกอย่างที่รอคอย เดือนมีนาคมจะสมหวังสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์ คนราศีสิงห์จะมีคนคนหนึ่งนะที่มีอายุน้อยกว่าจะให้โชคกับคุณเรื่องของโชคลาภการเงินการเฝ้ารอผลการเฝ้ารอผลตอบรับการเฝ้ารอเวลาที่จะทำอะไรบางอย่างการเฝ้ารอสิ่งที่คาดหวังคนราศีสิงห์ก็ได้ manifest หรือว่าได้ใช้กฎจักรวาลแรงดึงดูดเกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่ที่ดี ในเรื่องของการปลดล็อกอีโก้อะไรของคุณบางอย่างจากที่คุณไม่เคยเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้มันกลับเป็นไปได้เป็นเรื่องของสถานการณ์ action ที่คุณไปปฏิสัมพันธ์มันมีการเปลี่ยนแปลงเช่นคุณไปขายสินค้านะอยู่ๆก็ขายได้ขึ้นมาคุณไปติดต่อสื่อสารได้บางอย่างนะก็ไม่มีวี่แววจะตอบกลับมาแต่เขาตอบกลับมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีการที่คุณไปสอบแข่งขันอะไรสักอย่างซึ่งมันยากมากแต่กลับกลายคุณสอบได้คุณทำได้คุณสามารถไปดีลงานหรือทำอะไรสักอย่างแล้วมันประสบความสำเร็จนะเรื่องของการผลตอบรับมาเนี่ยมันทำให้คุณปลดล็อกปลดอีโก้ที่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันเป็นไปได้ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เรื่องของคุณมากโดยเฉพาะเรื่องของคู่รักคนรักที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าไม่เข้าใจกันในเดือนมีนาคมจะมีการกลับมาไกล่เกลี่ยเจรจาแล้วก็ให้ space ให้ที่ว่างการให้โอกาสเฝ้ารอโอกาสการพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้ปรับให้จูนตัวเองมาคบกันได้ใหม่นะเป็นเรื่องของคู่รักคนรักแล้วก็เรื่องของโชคชะตาของทางการเงินนะก็จะเด่นมากว่า จะมีโชคแล้วก็มีดวงทางการเงินขึ้นมาในเดือนมีนาคมสำหรับคนราศีสิงห์ความผิดหวังความรักที่ผิดหวัง การกระทำ action ที่ผิดหวังไม่สมหวังความรู้สึกที่ถูกลอยแพหรือถูกสะสมอยู่ในใจเนี่ยเดือนมีนาคม เรียกได้ว่าเป็นวันฟ้าเปิดจักรวาลเปิดดวงตาที่สามเปิดแรงดึงดูด manifest เปิดเดือนมีนาคมชาวราศีสิงห์จะดีขึ้น ดีขึ้นแบบเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภการเงินมีโชคในเรื่องของการเงินนะจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะการเฝ้ารอการที่เล่นแร่แปรธาตุนะกลับซ้ายกลับขวา ก็ไม่ถูกงวดนี้จะมีเกณฑ์ที่จะถูกแล้วก็มีโชคลาภทางการเงินก้อนใหญ่การเฝ้ามองการพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคนที่มีคู่หรือเพิ่งแต่งงานกันหรือว่าอยู่ในสถานะคนโสดแล้วเพิ่งจีบกันเนี่ยมันเกิดการบล็อกอะไรสักอย่างทำให้มาเริ่มต้นใหม่แล้วก็คุยกันใหม่ นะมีการคุยกันใหม่อีกครั้งแล้วก็ให้โอกาสให้สเปซ ให้ปัญหาเก่าๆเนี่ยผ่านไปนะก็เริ่มกันใหม่ ใจเนี่ยให้สบายให้มีความสุขมากขึ้น มีการ return กลับมาคุยกันกลับมาคบกัน นี่ก็เป็นเรื่องเด่นๆนะ คือความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้น เรื่องของการเงินโชคลาภที่ว่าแย่ๆก็จะกลับมาดีขึ้น นะ อะไรปัญหาอุปสรรคคลี่คลายมากขึ้น เดี๋ยวมาดูเรื่องการงาน การงานของคนตกงานตอนนี้เรียกได้ว่า ยังประคองเงินเก่านะเขาเรียกว่าบุญเก่าก็ยังช่วยหนุนนำอยู่นะ ให้อยู่ได้ในเศรษฐกิจแบบนี้ เรื่องของเดือนมีนาคมนะ อะไรที่เจ็บใจนะ ไปลงทุนแล้วมันไม่ได้อย่างหวัง ก็ยังอยู่ในใจอยู่ แต่ว่ามันจะคลี่คลายมากขึ้น ให้มองหาแล้วก็ให้สบายใจให้พร้อมที่จะลงทุนหรือว่าทำงานนะ ค่อยเริ่มกันใหม่ในเรื่องของการงานคนตกงาน คนที่เป็นพนักงานองค์กรองค์การนะ ตอนนี้เรียกได้ว่ามันมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองไประยะหนึ่งนะ แต่คุณต้อง เอ่อมีเรื่องของการใช้หลักปรัชญาบางอย่างในชีวิตด้วย เช่นอะไรที่ทำแล้วไม่ได้นะก็อย่าไปฝืนทำนะ เรื่องของการเงินคุณจ่ายอะไรไปได้ คุณเล่นอะไรไปบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ คุณต้องเบรกตัวเองบ้างนะ ใช้หลักปรัชญาชีวิต ใช้หลักศาสนาเข้ามาใช้กับตัวเองเรื่องของการเงินนะ จะดี แล้วก็เรื่องของอีโก้บางอย่าง คุณมีอีโก้เยอะนะ คนราศีสิงห์ โดยเฉพาะพนักงานองค์กรองค์การ การมีปากเสียงบางทีเราพูดผิดหูเขาเนี่ย เขาจ้องจะทำลาย ทำร้ายเรานะ ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามให้ระวังเรื่องคำพูดหรือการกระทำที่ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเขา โดยเฉพาะหัวหน้านะ อย่าไปพยายามไปเถียงหรือว่ามีกำแพงมีอีโก้นะว่าเราเก่งนะ ไม่ได้นะ ก็อันนี้ให้ปรับปรุงสำหรับคนเป็นพนักงานองค์กรการ แต่ถ้าเป็น ผู้บริหารเจ้าของร้านนะ ห้างหุ้นส่วน ซี อี โอ อะไรก็ตาม ผู้จัดการเนี่ย ตอนนี้ให้ประคับประคองเรื่องของสภาพจิตใจให้ดีหน่อยนะ มันก็เป็นสถานภาพโดยรวมคือเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ตอนนี้คุณก็เหมือนกับมีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่ง แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆนะว่าถ้าบริหารไม่ดีเนี่ยมันก็จะร่อยหรอไปนะ ก็เอาใจช่วย แต่ยังไงคุณมีความเข้มแข็งอยู่แล้ว คนคุณมีการให้โอกาสตัวเองไม่โทษตัวเองนะ ก็มีกำลังใจสปิริตที่ดีสำหรับคนราศีสิงห์นะ เป็นคนที่มุ่งมั่นชอบความท้าทาย แล้วก็ไม่เกรงกลัวใครอยู่แล้วนะ เป็นธาตุไฟ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนดวงอาทิตย์นะ มีความห้าวหาญอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือเป็นบุคลิกเด่นที่คนที่เป็นเจ้าของกิจการ ซี อี โอ ก็ตามยังมีความกล้าแล้วก็มุ่งมั่นนะ สู้ฝ่าฟันนะ มีประสบการณ์มาก เดี๋ยวไปดูเรื่องของความรักนะ ความรักคนโสดตอนนี้จะไปอชอบถูกใจคนที่มีอายุต่างกันนะ อาจจะเป็นคนที่มากอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า คุณมี passion มุ่งมั่นในตัวเขาด้วยนะ จากที่เป็นคนที่เบื่อหน่าย เขามีอะไรบางอย่างที่เติมเต็มคุณนะ คือเขามีบางบุคลิกบางแนวความคิดบางทัศนคติที่สามารถ ตอบอความคิดในในแง่ที่ขาดของคุณได้นะ คุณช่วงนี้จะหลงใหลเขามากนะ ก็ให้มีสติด้วยว่าบางทีถ้าเขาเป็นคนไม่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะลืมคิดตรงจุดนี้ไปนะ ให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่านะ อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นหรือว่าตัดสินใจคบอะไรจริงจังเกินไป สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าอาจจะเป็นช่วงของการประคับประคอง แล้วก็เติมความหวานให้แก่กันบ้างนะ บางบุคลิกลักษณะเนี่ยมันเบื่อหน่ายนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณเนี่ยเอาใจไป ทำกับงานอดิเรกมากไป หมายถึงว่าเวลาส่วนตัวให้กันมีน้อย ทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่าง บางทีคุณชอบออกกำลังกาย หรือว่าชอบไปดื่มไปดิ้งแบบนี้ ไม่มีเวลาให้เขา เขาก็เริ่มน้อยใจนะ ไอ้ประเด็นตรงนี้ก็ค่อยเคลียร์กันนะ ว่าเดี๋ยวเดือนมีนาจะมีอะไรที่ทำให้น้อยใจกันนะ ก็ค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจาปรับความเข้าใจกันนะ นี่ก็เป็น คำทำนายโดยรวมของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม